หลังนี้เป็นไม้สักแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะมีชั้นลอย แล้วก็มีลิ้นชักแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมีกุญแจหนึ่งอัน แล้วก็ปกติมันจะไม่มีรางเลื่อนบังเอิญอันนี้มีรางเลื่อนนะคะ เห็นไหมคะโอเคลื่นมือเลยนะคะสำหรับอันนี้นะเป็นตู้บานเลื่อนขนาดยาวสองเมตรสูงสองเมตรนะคะหน้าบานก็จะเป็นแบบโมเดิร์นแบบแบบซ้อร่องแบบนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้มันจะไม่มีบัวนะก็คือเขามันจะสามารถตั้งให้ติดกันได้อ่ะเลื่อนเลยค่ะในส่วนของฝั่งซ้ายนะคะก็จะมีราวแขวนผ้าสองชั้นนะคะอันนี้นะคะคือจุจุได้แบบเอ่อเป็นเป็นประมาณสักเอ่อสองอันอย่างเงี้ยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไม้แขวนเลยนะคะเนื่องจากว่าเนี่ยเห็นไหมคะโครงสร้างของเขาเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นโครงสร้างไหมคะดูขนาดมือของคนรีวิวนะคะแล้วก็ดูไม้โครงสร้างตรงนี้มันใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะมีเอ่อมีราวอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้อ่าโอเคถ้าอย่างนี้เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นเนาะก็มันจะมีราวแขวนผ้าอยู่อย่างนี้แล้วก็ชั้นเนี้ยถ้าไม่ใช้ดึงออกได้นะคะหรือว่าท่านผู้ชมจะเอาตู้เซฟอันเล็กๆมาซ่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ อืมโอเค สั่งทำได้นะคะสมมุติว่าท่านจะเอายาวสามเมตรสี่เมตรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะโอเคก็เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเมื่อกี้ให้ลืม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 ดูด้านด้านหลังนะคะไม้สักแท้นะคะนี่นี่ขนาดด้านหลังยังเรียบร้อยจริงๆนะว่าจะถ่ายให้ดูข้างๆใต้ด้วยนะใต้จริงๆก็เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะข้างใต้นี่อุ้ยข้างใต้นี่ก็งานเรียบร้อยนะคะเห็นไหมคะ อืมข้างล่างเนี่ยทาแลกเกอร์ด้วยนะคะเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยที่อยู่กับพื้นเนี่ยก็ทาแลกเกอร์ด้วยนะคะถ้าไงเนี่ยไปชมของจริงได้เลยที่ร้านบ้านปัญญา บี เอ็น พี เฟอร์นิเจอร์ ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ